เราจะต้องมาแหย่จมูกก่อน
อ๋อ
ถึงจะเข้าตรวจได้ครับผมใครไม่ได้วัคซีนก็ก็จะต้องมาแหย่จมูกก่อนอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
แปดแปดอย่าลืมนะคะ ปีเกิด คุณจิตติพรค่ะ คุณจิตติพรค่ะ ผู้ป่วยเป็นโควิดไหม แล้วก็เพื่อนที่โรงเรียนเป็นโควิดไหมคะ ตอนนี้มีไหม คุณเพลินพิศ
ช่วงของการ เป็นช่วงของการระบาดที่เพิ่มขึ้นของจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเราทุกๆอำเภอนะครับ คุณโยมก็ก็คงเหมือนกับทุกอำเภอนะครับ ที่เราจะมีผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นนะครับ ด้วยสถานการณ์ของโอไมครอนเองที่ติดง่ายบวกกับเรื่องทุกคนมีความเห็นร่วมกันว่าเราก็จะพยายามควบคุมแล้วก็ป้องกันให้มีการติดเชื้อให้น้อยที่สุดเท่าที่ที่เราจะทำได้ครับ โดยใช้กระบวนการ เพราะฉะนั้นในขุนยวมครับ ตอนนี้ก็ มีการติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นจริงๆครับ เทียบกับที่อื่น แล้วก็กระบวนการณตอนนี้ครับโดยภาพรวมของการรักษาที่นี่ยังสามารถรองรับผู้ป่วยได้อยู่ครับ ยิ่งมีนโยบายในเรื่องของการเจอแจกจบนะครับ ก็จะทำให้ สิ่งสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้พอความยากลำบากก็คือว่าเราบุคลากรเรามีข้อจำกัดในเรื่องของเวลาแล้วก็คนเพราะว่าเราต้องมาลบกับคนที่ติดเชื้อครับทำให้เวลาที่เราจะออกเชิงรุกหรืออะไรนะอาจจะมีลดลงบ้าง แต่ว่ากำลังวางแผนว่าจะออกแบบยังไงเพื่อให้ประชาชนที่อยู่บนดอยเข้าถึง เข็มสามให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าชัยวัฒน์กรสุภาพ คุณชัยวัฒน์โอเค หมอจะขออนุญาตอธิบายผลเลือดลำดับแรก